พระเอกอะชวนนางเอกไปดูผีเสื้อที่ห้องกับผมไหมกำลังดูซีรีส์จีนแบบพระเอกหล่อเจอพระเอกเรื่องนี้เข้าไปถูกตกกลับมาเกาหลีเลยอะคือแค่ อี พี แรกก็คือฟินแบบจิกหมอนสุดแล้วอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Nuchie แล้วนะคะ วันนี้เลยก็คือตามชื่อคลิปเลยนะคะ นุชจะมารีวิวซีรีส์เกาหลีนะคะ ที่เพิ่งจะเข้า Netflix มาแค่ อี พี เดียวเองเนาะ แล้วก็เป็นกระแสตอนนี้มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่อง Nevertheless หรือว่ารักนี้ห้ามไม่ได้นะคะ ถ้ายังไงนะคะก็ไปฟัง ห้า เหตุผลนะคะ ที่ควรจะต้องรู้ก่อนที่จะดูเรื่องรักนี้ห้ามไม่ได้กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ โอเค เรื่องแรกนะคะที่ควรจะต้องรู้ก่อนที่จะดู Nevertheless นะคะ ก็คือเรื่องนี้มันมาจากเว็บทูนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าเว็บทูนคืออะไรเนาะ เว็บทูนอ่ะมันคือเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะอ่านการ์ตูนนะคะ บนโลกออนไลน์ได้ ซึ่งมาจากเกาหลีนั่นเอง ซึ่งแพลตฟอร์มนี้ค่ะ มีการ์ตูนให้อ่านมากกว่าพันเรื่องเลยเนาะ แล้วก็ Nevertheless นะคะ ก็เป็นเอ่อเป็นการ์ตูนที่ดังมากๆในเว็บทูนนั่นเองนะคะ แล้วก็ Netflix อ่ะเขาก็เลยไปร่วมมือนะคะนำมาสร้างเป็นซีรีส์นะคะ ที่มาฉายบน Netflix นั่นเอง ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่เว็บทูนที่เป็นเรื่องดังๆเนี่ยเขาเอามาทำแบบเป็นเนื้อเรื่องที่แบบได้ดีมากจริงๆเลย นอกจากเรื่องนี้นะคะ ตัวอย่างของเว็บทูนดังๆอ่ะที่เอามาทำเป็นซีรีส์นะคะ ก็อย่างเช่นแบบมีเรื่อง True Beauty อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นถือว่าเป็นเว็บทูนที่ดังมากนะคะ แล้วก็มาทำเป็นซีรีส์ของเกาหลี ซึ่งแต่เรื่องอ่ะการันตีได้เลยว่าพอมาทำเป็นซีรีส์แล้วอ่ะก็คือแบบดังเปรี้ยงป้างมากๆเลยอ่ะ ถ้ายังไงคือเรื่องนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องรู้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขานะคะทางเว็บทูนอ่ะเขาจะมีอีกหลายเรื่องเลยเนาะที่กำลังจะมา on air ถ้าเกิดว่าใครอยากให้นุชมารีวิวนะคะว่าเว็บทูนไหนบ้างที่ดังและกำลังที่จะมาทำเป็นซีรีส์เกาหลีนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะเผื่อนุชจะได้มาทำรีวิวนะคะว่าร่วมแบบเว็บทูนที่ชื่อดังนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นแบบว่าซีรีส์เกาหลีให้เราได้ดูกัน สิ่งที่สองเลยนะคะที่ควรจะต้องรู้ก่อนที่จะดูเรื่องนี้นะก็คือนางเอกนะคะที่ชื่อว่าฮันโซฮีเนี่ยเขาอะดังมาจากเรื่อง The World of Married Couple นะคะที่เขาอะเล่นเป็นเมียน้อยในเรื่องนั่นเอง ซึ่งในเรื่องเนี้ยเขาเป็นแบบว่าผู้หญิงแบบสวยมากๆเลยนะแล้วก็นุชก็ติดมาจากเรื่องนั้นเลยนะคะ เรื่องเนี้ยเขามาเล่นเป็นนาบีนะคะ เป็นตัวเอกของเรื่องนะเป็นนางเอกนั่นเอง ส่วนพระเอกนะคะก็คือซงคังนะคะเขาดังมาจากเรื่อง Sweet Home หรือว่า Love Alarm นั่นเองนะคะ ก็มีฉายทาง Netflix เหมือนกันเนาะคือพระเอกอะเพิ่งจะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอะในเรื่อง Sweet Home นะคะ ส่วนเรื่องเนี้ยคือคือเขาพลิก character นะคะ บทบาทมาเป็นผู้ชาย เป็นหนุ่มหล่อเป็นนักศึกษานะคะ เล่นได้เก่งมากๆเลยนะ แล้วก็พลิกบทบาทแบบสลัดคราบของเด็กที่กำลังสู้กับสัตว์ประหลาดในเรื่อง Sweet Home ได้ดีมากๆเลยอะ โอเค ก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวยูนาบีนะคะ ที่เล่นโดยฮันโซฮีเนาะ ตัวนางเอกในเรื่องนะคะที่ชื่อยูนาบีอ่ะเขาเป็นนักศึกษานะคะ มหาวิทยาลัยศิลปะ
ถ้าเกิดเริ่มเรื่องมานะคะ เขาจะเหมือนวางพล็อตเรื่องว่านางเอกอ่ะจะต้องมีอุปสรรคนะคะ แล้วก็เจ็บจากรักครั้งแรกลองไปดูกันแล้วกันนะคะว่าเขาเจ็บจากรักครั้งแรกเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะคะ
เขาก็เลยไม่เชื่อในเรื่องความรักอีกเลยนะคะ แต่เขาก็ยังคงเป็นแบบผู้หญิงที่อยากที่จะออกเดทเนาะ เขาจะไม่เชื่อความรักก็เถอะแต่ว่าเขาก็อยากที่จะมีแบบเออได้ออกเดทกับผู้ชายได้ให้ชุ่มชื่นหัวใจประมาณนี้เองเนาะ ส่วนพักแจออนนะคะที่เป็นพระเอกซึ่งเล่นโดยซงคังนั่นเองก็เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปะเดียวกับกับกับของนางเอกนั่นแหละ ซึ่งซงคัง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ติดเป็นพระเอกหล่อนะคะ ซึ่งพักแจออนอะแจออนเขาเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องความรักเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ไม่ชอบออกเดทเลย แต่เขาชอบที่จะ friendly กับผู้หญิงเนอะชอบที่จะจีบผู้หญิงจีบไปเรื่อยๆนั่นเอง เนื่องจากว่าเขาอะมีรูปร่างหน้าตาที่แบบคือหล่อมากสูงยาวเข่าดีประมาณนั้นเลย แล้วก็ถือว่าเป็นหนุ่มฮอตของมหาวิทยาลัยเลยนะ ซึ่งแจออนอะเขาคิดว่าความสัมพันธ์นะคะ หรือความรักระหว่างผู้หญิงกับชายอะเป็นเรื่องที่แบบน่าเบื่อนั่นเอง เขาก็เลยไม่ชื่นชอบเรื่องตรงนี้นะคะ และก็ไม่ชอบที่จะแสดงออกเรื่องความรักนั่นเอง แล้วก็คิดว่าการไปเดทเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อสำหรับตนเองนั่นเอง ส่วนอย่างที่สามนะคะที่ควรจะต้องรู้ก่อนนะคะก็คือนาบี นาบีในเรื่องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะเป็นตัวแบบดำเนินเส้นเรื่องนั่นเอง นาบีในภาษาเกาหลีนะคะ แปลว่าผีเสื้อ ซึ่งในเรื่องอ่ะคือเขาจะปูเลยนะว่าตัวพอตัวพระเอกอ่ะเขาจะมีรอยสักตรงด้านหลังต้นคอของพระเอกเนาะสักเป็นรูปผีเสื้อ แล้วพอนางเอกเห็นก็เฮ้ยคือมีความอะไรหรือเปล่า มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าก็จะมีฉากที่เหมือนพระเอกอ่ะแสดงความ friendly ออกมา แล้วก็บอกว่าเออเขาอะชื่นชอบนาบี ซึ่งนาบีคือใคร คือผีเสื้อด้านหลังหรือผีเสื้อจริง ๆ หรือว่าผีเสื้อหมายถึงว่านาบีที่เป็นนางเอกนะ ต้องลองไปดูกันนะคะ ไปรอลุ้นกันว่าผีเสื้อที่ตัวพระเอกชอบอะคืออะไรกันแน่ แล้วก็ยังไม่ใช่แค่รอยสักบนหลังคอของตัวพระเอกนะคะ ในเรื่องอะตัวพระเอกอะเขาจะถ้าเกิดว่าได้เห็นโปสเตอร์ของเรื่องอะจะเห็นว่ามีตรงข้อมือของนางเอกอะค่ะ มันจะมีตัวผีเสื้อ ซึ่งอันนั้นแหละเป็นผีเสื้อที่ทางพระเอกอะเขาได้วาดบนข้อมือของตัวนางเอกนั่นเอง และนอกนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีแบบรอบๆตัวของพระเอกอะก็คือมีแต่ผีเสื้อเนาะ และจะมีประโยคเด็ดนะคะ ฉากเด็ดที่นุชเชื่อเลยว่าทุกคนนะไป search ดูจะต้องเจอว่าพระเอกอะชวนนางเอกไปดูผีเสื้อที่ห้องกับผมไหม คือ เจอประโยคนี้เข้าไปนะ เป็นใครก็คือต้องโดนตกอะคือจริงๆ จากที่แบบว่ากำลังดูซีรีส์จีนแบบพระเอกหล่อต่อสู้กันนู่นนี่นั่น เจอพระเอกเรื่องนี้เข้าไปถูกตกกลับมาเกาหลีเลยอะคือเพราะประโยคนี้จริงๆ แล้วก็อย่างที่สี่เลยเรื่องนี้นะกำกับโดยผู้กำกับที่ชื่อว่าคิมกาลัมนั่นเองเขาอะเคยกำกับเรื่อง Flower Crew มาก่อนนะ แล้วก็เรื่องนี้ก็ถือว่าโด่งดัง แล้วก็ได้รับเรตติ้งที่ดีทางช่องเอ่อของเกาหลีด้วยนะคะ ก็ถือว่าเรื่องนี้ Nevertheless อะเป็นการการันตีเลยว่าผู้กำกับคนนี้ได้กลับมากำกับอีกที ฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือ เชื่อมั่นได้เลยว่ามันจะดังอีกครั้งหนึ่งแน่ๆ แล้วก็เรื่องนี้นะยังได้รับผู้เขียนบทนะคะ คือคุณจองซอนนั่นเองเป็นคนเขียนบทที่อยู่ในเว็บทูนนั่นแหละ ร่วมกับจองวอนนะก็สองคนนี้ร่วมมือกันเขียนบทในเรื่องนี้นั่นเอง ซึ่งจริงๆนุชมองว่าการที่ได้ผู้กำกับมือทองนะ รวมกับคนที่เป็นคนเขียนบทที่ดี พอมารวมกันอะแค่สองอย่างนี้มันก็การันตีได้แล้วปะว่าซีรีส์มันจะออกมาได้ดีอะแล้วพอมารวมกับตัวพระนางนะที่เขาได้มีประสบการณ์ในการแบบว่าเล่นซีรีส์ที่โด่งดังมาก่อน คือไม่ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้มันจะเรตติ้งสูงแค่ไหนนะ ก็ไปดูกันได้เลยว่าใน Netflix อะมันติดหนึ่งในสิบซีรีส์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลย แล้วก็จะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะเขาได้กำกับมาว่าจะมีฉากบางตอนใน Netflix เนี่ยที่มันจะขึ้นนะคะว่าเรตติ้งว่า สิบเก้า บวก ฉะนั้นก็แปลว่ามันอาจจะต้องมีบางตอนเนาะที่อาจจะมีความแบบโรแมนติก มี erotic สักนิดนึงนะ ก็ระวังละกันถ้าเกิดเด็กๆดูอาจจะต้องมีคำเตือนนะคะ แล้วก็อย่างที่ ห้า เลยที่ควรจะต้องรู้ก่อนดูนะ ก็คือเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่สั้นๆนะ ก็คือมีแค่ สิบ ตอนเท่านั้นเองที่ฉายทาง Netflix นะ แล้วก็เขาอะเพิ่งจะฉายตอนแรกไปวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้นี่เอง แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะติดตามนะ ก็เขาจะ on ทุกๆวันเสาร์นั่นเอง ถือว่าเรื่องนี้เป็น Original Netflix นะคะ คือหาดูที่อื่นไม่ได้ต้องดูทาง Netflix เท่านั้นเนาะ ก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องติดตามอะ เป็นกระแสอยู่ตอนนี้จริงๆเลยนะ โอเค ขอแถมอีกอย่างหนึ่งได้ปะ จะบอกว่าเพลงประกอบภาพยนตร์อ่ะ ไม่ใช่ เพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้เพราะมากๆเลยอะ คือมันฟังแล้วมันโรแมนติก คือจะบอกว่าจริงๆแล้วส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าได้สังเกตการถ่ายทำของเรื่องนี้ คือคำพูดคำจานอกจากจะมีความหวานแล้วอะ เวลาที่เขาแบบผู้กำกับอะ เขาฉายถ่ายภาพตัวพระเอกนางเอกอะ ถ่ายตา ถ่ายปาก ถ่ายจมูก แล้วก็ถ่ายความรู้สึกอะ สำหรับนุชอะมันแทบไม่ต้องพูดออกมาเลย แค่เห็นภาพมันก็รู้แล้วว่าตัวพระเอกกับนางเอกอะรู้สึกถึงอะไร ซีรีส์เรื่องนี้นะ ถือว่า ถือว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบโรแมนติก ถ้าเกิดว่าใครดูซีรีส์ที่มันอบอุ่นหัวใจ เบาสบาย แล้วก็แบบรู้สึกถึงความรัก เรื่องนี้คุณห้ามพลาดเลยจริงๆ แล้วก็เพลงไปตามดูกันละกันนะ คือเอ้ยไปตามฟังกันละกันนะว่าเพลงคือเพราะมากๆ เดี๋ยวหนูจะขึ้นชื่อเพลงให้นะ ก็คือมันที่นุชชอบอะมันจะเป็นเพลง We Are Already นะคะของ Kim Museum <laughs> ขอโทษนะ ไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงว่าอะไรนะ แต่ว่าจะเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ใน description box ให้ด้วยนะ ก็คือลองไปฟังกันได้เลยว่า คือฟังเพลงแล้วมันก็ฟินอะยิ่งดูเรื่องมาดูเรื่องนะคะที่เขากำกับอะแล้วก็ดูภาพของซงคังเนอะ แล้วก็ตัวนางเอก โอ้โห ทุกอย่างเขาทำมาได้ดีจริงๆ แล้วก็เข้ากันมากจริงๆอะก็แบบถือว่าเรื่องเนี้ยแค่ อี พี แรกก็ประสบความสำเร็จแล้วนะ โอเค ถ้ายังไงก็ถือว่านุชมาบอก ห้า สิ่งนะคะ ที่ควรที่จะต้องรู้ก่อนดูเรื่อง Nevertheless ละกัน แล้วก็ทุกคนลองไปดูกันละกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะ ว่าเรื่องเนี้ย เฮ้ย รู้สึกว่าดูแล้วชอบเป็นยังไง ถ้าเกิดในความคิดส่วนตัวนะ แค่ อี พี แรกก็คือฟินแบบจิกหมอนสุดแล้วอะ่ะ ก็นุชจะติดตามต่อใน อี พี หน้าหน้าต่อไปเลยนะคะ แต่ว่าคือค่อนข้างที่จะหงุดหงิดใจนิดนึงนะ เพราะเขาเขาอะออนแค่สัปดาห์ละตอนเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็มีแค่สิบตอนนะ ถ้ายังไงก็รอได้นะ ก็วันนี้ขอมารีวิวแค่นี้ละกันนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย